พระเยซูเดินบนน้ำ ในค่ำคืนที่พายุโหมกระหน่ำ เรือของเหล่าสาวกถูกคลื่นซัดไปมากลางทะเลกาลิลี พวกเขากำลังต่อสู้กับพายุด้วยความกลัวและความสิ้นหวัง ทันใดนั้น พวกเขามองเห็นร่างหนึ่งเดินอยู่บนน้ำ ตอนแรกพวกเขานึกว่าเป็นผี และหวีดร้องด้วยความตกใจ แต่แล้วเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น ทำใจให้สบายเถิด นี่คือเราเอง อย่ากลัวเลย คือเสียงของพระเยซู เมื่อเปโตรได้ยินเช่นนั้น เขากล่าวว่า ถ้าเป็นพระองค์จริง ขอให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์เถิด พระเยซูตอบว่า มาเถิด เปโตรจึงก้าวลงจากเรือและเริ่มเดินบนน้ำเพื่อไปหาพระเยซู แต่เมื่อเปโตรหันไปมองดูคลื่นลมที่โหมกระหน่ำ ความกลัวก็เข้าครอบงำเขา ทำให้เขาเริ่มจมลงไปในน้ำ เขาจึงร้องขอความช่วยเหลือ พระองค์เจ้าข้า ช่วยข้าพระองค์ด้วย พระเยซูเอื้อมพระหัตถ์ไปจับเขาไว้ทันที พร้อมกับตรัสว่า โอ้ ผู้ที่มีความเชื่อน้อย เจ้าสงสัยทำไม เมื่อทั้งสองขึ้นไปบนเรือ พายุก็สงบลง และเหล่าสาวกต่างพากันกราบไหว้และกล่าวว่า พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง